วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีจัดโครงการสวดมนต์หมู่และประกวดบรรยายธรรมในระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยสำนองทำนองสรภัญญะและการประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี นายธีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและครูมีการสวดมนต์ไหว้พระที่โรงเรียนอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวัน พัฒนาการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยสำนองทำนองสรภัญญะในรูปแบบที่ถูกต้องรวมทั้งเป็นการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดีในสังคมนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาได้ฝึกฝนทักษะการพูดต่อที่ชุมชนและฝึกปฏิบัติมารยาทไทยในศาสนพิธีแบ่งการประกวดออกเป็นสองระดับนะครับคือระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาอาชีวศึกษามีโรงเรียนที่สนใจเข้าร่วมการประกวดทั้งสิ้น แปดสิบแปด ทีมซึ่งจะคัดเลือกตัวแทนระดับจังหวัดจำนวน สิบสอง ทีมประถมศึกษา หก ทีมและมัธยมศึกษา หก ทีมเพื่อประกวดในระดับภาคคณะสงฆ์ต่อไป
ตโรปุริสธรรมสัญญา ตัดมูลกะเลสมา มัว หนึ่งใน พระทัยท่าน
สามารถที่จะทำได้ในชีวิตประจำวัน สามารถที่จะยกระดับจิตใจ